ตอนนี้เวลา4 โมงเศษนะครับ บ่าย4 โมงเศษ หลังจากที่เราทานข้าวเที่ยงเสร็จ วันนี้วันที่ 16 ตุลา ทางคณะทัวร์ก็พาเรามาที่วัดโจคัง วัดที่สร้างมาแล้ว 1,400 ปี เรียกอีกทีนึงว่าวัดหลังคาทองนะครับ เขามี ลิฟต์ให้ขึ้นนะครับ เราขึ้นลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ลงไปอีกทีนึงครับ พวกนี้เขาแข็งแรงเขาไม่ใช้ลิฟต์ แต่เราต้องใช้ <coughs> ลิฟต์อยู่ฝั่งคนละฝั่งถนน ทางไปวัดโตตลานะครับ รถทัวร์ส่งเราคนละฝั่งถนน แต่เราไม่ต้องข้ามบันได สูงๆแบบนี้เราใช้ ลิฟต์นะครับข้ามมา อันนี้คือทางที่จะไปวัดโจคัง บรรยากาศ บันไดเขาปลูกดอกไม้สวยๆข้างบันได วัดโจคังสัญลักษณ์ก็คือ กวางกับธรรมจักร อยู่ด้วยกัน อันนี้ทางเข้านะครับวัด